สวัสดีจ้า <coughs> เสียงทันได้ดีปานใด อันเอฟเป็นหวัดลงคอเนาะจ้า วันนี้เลิกงานมาพุ้นเด้ นึ่งหุงข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียวหุงง่ายๆ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเฮ็ดเนาะจ้าเนาะหุงแบบ10 นาทีได้กินเลย กับปิ้งปลาหมึก มากินข้าวนำกัน ปิ้งปลาหมึกจ้ากับข้าวเหนียว เนี่ย เหนียว อันเอผสมข้าวก่ำนำหน่อยหนึ่งจ้ะจะได้ มักแบบนี้ มักแบบนี้แหละ ปลาหมึกปิ้งอยู่เดนมาร์กหอมฮอดเยอรมันจ้ะ ข้าวแลง ข้าวแลง3 ทุ่ม ไปเฮ็ดงานมาจ้ะ ไปเฮ็ดงานมา ไปแทนเขา2 ชั่วโมง มาไผทันได้กินข้าวแลง ช่วงนี้เดนมาร์กก็ ปิดประเทศ ปิดเป็นบางจังหวัดเนาะจ้ะ ก็โคโรนาเนาะจ้ะเนาะ แต่เอไปตรวจสี่เทื่อ ตรวจหลังบ้าน <laughs> เดินไป2 นาที ตรวจอีก2 นาที ไปเฮ็ดงานไปแทนเขา เขาเจ้าบ่สำบายก็ 2 ชั่วโมงเฮ็ดไปจ้ะ พอได้ค่ากับข้าว เพราะตอนนี้เอบ่ได้เฮ็ดงาน ข้าวเหนียวหุง หุงใส่หม้อหุงข้าว หุงก่อนไปเฮ็ดงานจ้ะ กลับมาก็ได้กินเลย พอดี ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง คนบ่สำบายหลายจ้ะ ไข้หวัด เอก็เป็นหวัดลงคอ แต่ว่ามื้อนี้กินน้ำบักนาวไปสามรอบละ ปลาหมึกเอได้มาแล้วบัดนี้ เอสั่งมาแล้วบัดนี้ กะแพ็คแล้วก็เข้าช่องฟรีซไว้เนาะจ้ะ ยามสิกินก็เอาออกมาย่าง <laughs> เสียงแมว เดี๋ยวขออนุญาตไปเบิ่งแมวแป๊บนึงนะจ๊ะนะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวมีหยังเดี๋ยวจังค่อยคุยกันเดี๋ยวจะอยากคุยอีกมีอีกประเด็นหนึ่งอยู่เดี๋ยวต้องคุยแล้วจ้ะเนาะเดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วจ้ะกดติดตามแล้วจ้ะเนาะสวัสดีจ้า